มาแล้วจ้า ล่วงมาแล้วจ้า นี่ สวัสดีค่ะ แม่ตาลูกอีสานสะใภ้ใต้ค่ะ
และก็น้องมะลิพาเพลินนะคะ
วันนี้พาเพลินพาไปไหนคะวันนี้พามาไหนคะ
วันนี้พามา
มาบ้าน
ทวดค่ะ
บ้านทวดนะคะบ้านสวนมาดูวิธีเก็บอะไรคะ
สตอ
สตอค่ะต้นสูงมากนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า วิธีเก็บสตอต้นที่สูงๆนะคะ ว่าเพิ่นเก็บจังไดค่ะไปเลยจ้า แม่ตาลที่สี่ให้เบิ่งเด้อค่ะทางพุ่นสตอ ต้นนี้อายุไม่ต่ำกว่า ทวดถึงร้อยหรือยังคะนี่ ต้นนี้กี่ปีแล้วอะคะ ทวดบอกนานแล้วจำไม่ได้ หกสิบปีขึ้นนะคะสูงมากเลย สูงมากพี่เขากำลังขึ้นอยู่นะคะเดี๋ยวไปเบิ่งเด้อค่ะวิธีขึ้นสตอเพิ่นขึ้นยังไงต้นสูงๆเด้อค่ะเพิ่นสิเอาเชือก เชือกโยงจากข้างเทิงมาหาข้างล่างเด้อค่ะแล้วก็ เอาสตอ ปูดลงไปกับเสือกเลยค่ะเพราะว่าสตอมันสิว่าซ้ำเด้อค่ะไปเบิ่งวิธีกันเลยเด้อจ้าไปกันค่ะ
ค่ะต้นนู้นค่ะ
ชี้สิคะลูกต้นไหนต้นสูงๆนั่นใช่ไหมคะใช่ค่ะพี่เขาขึ้นอยู่นะคะเราไปดูกันเลย
ไปกันไปกัน
นี่ค่ะซูมไม่เห็นกันเลยนะคะ นี่นะคะลำต้นของสตอต้นนี้นะคะที่พี่เขาขึ้นอยู่สูงมาก เนาะ สูง เห็นไหมคะ เก่งมากเลยก้นขืน
เวลาลงสตอก็ต้องใช้เชือกแบบนี้นะคะ
มันจะทำไงคะลูกเพราะว่าต้นสตอมันสูงใช่ไหมคะสตอไม่หักไม่ช้ำนะคะ
สไลด์สไลด์ปุ๊บ ถ้าคนน่าจะตกตั้งแต่ตรงนี้
นี่พี่ที่เขาขึ้นนะคะ นะ มาแล้ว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  นี่เอาไหมคะ ติดพี่น้องติด นี่จ้าวิธีลงสตอ กว่าจะได้กินนี่ลงมาแล้วอ่า มาแล้วจ้า ตุ่ม นี่จ้าลงมาแล้วจ้ะ นี่นะคะวิธีขึ้นสตอ จะเป็นสายมาอย่างนี้นะคะ จะโยงมาอย่างนี้นะคะ
แต่สตอจะหล่น
นี่นะคะ
นี่ไงตรงนี้มันถูก
อ่ะเดี๋ยวพี่เขาโยนมาแล้วลูกเร็วๆเดี๋ยวดูวิธีลงสตอนะคะสไลเดอร์มาแล้วจ้า
เฮ้ยอยากเป็นสตอ
มาแล้วจ้า
อยากเป็นสตออยากสไลเดอร์
นี่จ้า
อยากสไลเดอร์
กำลังสอยอยู่นะคะ เห็นไหม มาแล้วจ้า ตุ่ม ตุ่ม หนึ่งพวง มาแล้วจ้า ล่วงมาแล้วจ้า นี่ ล่วงปอด เด็กรีบไปเก็บ ไม่เห็นเหรอ นั่นนะต้องพวงเลยล่วงตรงโน้นตรงพื้น มีลิงด้วยนะคะ นี่ จะให้ดูต้นทุเรียนค่ะ โหนสูงมากอยู่นู่น เดี๋ยวถอดซูมกันนะคะ
อยากกินเลยค่ะ
นี่ทุเรียนค่ะ นี่
เป็นทุเรียนชะนีนะคะ
ก็ต้นนี้เป็นทุเรียนอะไรคะ
หมอนทอ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ง
นู่นนะคะ พี่หมอนอยู่ข้างบนเลยจ้า
น่ากินมากเลยอ่ะ
แต่แม่ไม่กินทุเรียนจ้า
แต่ลอรี่กินนะคะ
นะคะ นั่นค่ะอยู่บนข้างบนเลยทุเรียนธรรมชาตินะคะ
เอาเก็บมากิน
โน่นเลย
ให้มันหล่นนะคะ
สูงมาก ไก่อะ
ตวดค่ะ
ตัว <laughs> ลงมาแล้วจ้ะ นี่ สตอก็สวย คนถือก็สวยนะจ๊ะ <laughs> ตรวจเก็บสตอไปมัดนะคะ <laughs>
ให้ ไอ้ที่ทุกมันไว้
นี่ค่ะ สูงมาก ขึ้นก็ต้องระวังนะคะ เซฟตี้ มาแล้วค่ะ นู่น มาแล้วค่ะ ตั้มถ่ายไม่ทันนะคะ ขออภัยด้วย นี่ค่ะ ทวดน้าว เก็บสตอ
ไปต้องดวงโอเคนะ ต้องดวงเกิดได้ แม่ค้ากำลังขายสตอค่ะ
ขายสตอจ้า ทำอะไรคะ ทำอะไรลูก
ทำสตอ
เมื่ออะไร เมื่อเอาสตอลงมาจากต้นแล้วต้องทำอะไรคะ
ต้องจัด
แล้วก็มัด
ต้องจัดแล้วก็มัด
อันนี้ทวดขายยังไงคะ <laughs> นี่สตอธรรมชาตินะคะ ไม่ใส่ยานะ อร่อย ร่อยร่อย
กรอบ กรอบกรอบหวานกรอบเลยค่ะ
กรอบ
มารีไปเก็บผมมันด้วยนุ
นี่ค่ะ หลังจากเก็บจากต้นแล้วนะคะ แม่ค้าคนสวยก็มารับไปแล้วนะจ๊ะ ลงจากต้นก็ไม่นานนะจ๊ะ แป๊บเดียวมีคนมารับไปขายนะคะ ไปแล้ว
เอามารีเอาไปไปเปาะ
เดี๋ยวไปดูพ่อบ้านใจกล้ากันเลยจ้า เป็นคลองนะคะ ข้างล่างเป็นคลองนะคะ แล้วก็เดินข้ามแบบนี้เลย เพื่อที่จะไปหาพ่อบ้านใจกล้าตัดหญ้าอยู่นะจ๊ะ พี่มารีมาเลยค่ะ อันนี้ดูนะคะ ดูสกิลขั้นเทพนะคะ นี่ เดินเลย
ไม่มีน้ำแห้งเลยอ่ะไม่มีน้ำ
ไปจ้ะแม่ตาลพาไปดูพ่อบ้านใจกล้านะคะ ตัดหญ้าอยู่สวนยางนะคะหลังจากที่พาไปดูพี่เขาเก็บสตอแล้วนะคะ นู่นจ้าพ่อบ้านใจกล้า ตัดหญ้าอยู่ด้วยจ้า แม่ตาลต้องขอกลับไปก่อนแล้วเพราะว่ายุงค่ะไม่ได้ใส่เสื้อผ้ามากันยุงนะคะ กลับก่อนดีกว่า บ้านทวดก็เลี้ยงหอยเชอรี่ไว้ด้วยนะคะ ของคุณน้าลุดนะคะ นี่ มี ของตาลุดน้องมะลิเรียกตาลุดนะคะ แล้วก็มีฟาร์มปูนาอยู่ด้านโน้นจ้ะ ปูนาอยู่ด้านโน้นนะคะ